สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะคะ ตัวยกสูงนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นรถสีขาวนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากนะคะสำหรับรถสีขาวกระบะนะคะ รถกระบะสีขาวเนี่ยถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับในเพชรยนต์ของเรานะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะคะ เป็นตัว Prerunner ตัว สองจุดสี่ J Plus นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จะบอกว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะคะ คันนี้มาแต่งมาแล้วครบๆพร้อมๆเลยนะคะ ก็คือลูกค้าได้ไป ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะสำหรับคันนี้ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดนะคะบีฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมเนาะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้บีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะบีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็น มีบริการรถสไลด์วิ่งส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Revo ด้วย สวยมากๆนะคะคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลย สวยจริงๆนะสำหรับใครที่อยากได้รีบจองเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ มาพร้อมฝาครอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของกระจกจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะคะ มีบันไดข้างให้เรียบร้อย มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เอ่อ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยมากๆนะคะ คันนี้มี roll bar ข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ สีรถนะคะ สีบางเดิมทั้งคันสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับคันนี้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ในส่วนของด้านหลังก็ ตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะในส่วนของด้านในนะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานระบบแอร์เป็น manual นะคะ เกียร์ก็เป็นระบบ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ ไม่มีรอยคราบน้ำนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้าน สีเบาะนะคะ เป็นสีออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เป็นเบาะผ้า ตะเข็บไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ซูมกันที่เรือนไมล์ชัดๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์นะคะอ่ะ คันนี้นะคะไมล์อยู่แค่หกแสนเอ่อหกหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กิโลเมตร สำหรับใครนะคะที่ชอบคันนี้นะคะโทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์คุณลูกค้ากดลิงก์และแอดไลน์เข้ามาขอรูปรถเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคันนี้บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้ซื้อรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เจ นะคะเป็น สองจุดสี่ เจ Plus นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบีแนะนำเลยค่ะคันนี้สวยมากๆนะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไมล์อยู่แค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับใครที่ชอบรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมกันต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ